โฟร์ Cs ในเพชรคืออะไรนั้นวันนี้มารู้จักกันเลยค่ะ คนรักเพชรอย่าลืมกดติดตาม กดใจ คอมเมนต์ และแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ คนรักเพชรทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าความวาวใสวิบวับของเพชร คือเสน่ห์อันชวนหลงใหลและปรารถนามากที่สุด แต่การได้มาซึ่งความงดงามนี้ ไม่เพียงแต่ความงดงามที่สมบูรณ์แบบในก้อนเพชรธรรมชาติเท่านั้น ยังคงมีกระบวนการเจียระไนขึ้นรูปเพชรเม็ดนั้นๆ ให้มีความงดงามและสมบูรณ์แบบมากที่สุด สถาบัน จี ไอ เอ จึงได้คิดหลัก โฟร์ Cs เพื่อเป็นเกณฑ์การคัดแยกความสมบูรณ์แบบในเพชรแต่ละเม็ด อันได้แก่ Color Clarity Cut และกะรัต Color คือสีของเพชร หรือที่เรียกกันว่าน้ำ จะแบ่งเกรดเพชรตามค่าสีที่อ่านได้ ค่าสียิ่งสูง ยิ่งขาว ยิ่งมีมูลค่าสูงค่ะ โดยสีสูงสุดเริ่มที่น้ำร้อย แล้วไล่ไปเรื่อยๆ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ด เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น เพชรน้ำร้อย มีมูลค่าสูงกว่าเพชรน้ำ เก้าเจ็ด นั่นเองค่ะ เกณฑ์ที่สองก็คือ Clarity ความสะอาดของเพชร หรือการไร้มลทิน ไร้ตำหนิในเพชร เกณฑ์นี้จะแบ่งเกรดเพชรตามมลทินและตำหนิที่ปรากฏในเพชร เพชรที่ไร้มลทินไร้ตำหนิคือเพชรที่มีคุณภาพสูงสุดค่ะ เกณฑ์ที่สามคือ Cut หรือปัจจัยด้านการเจียระไนและขึ้นรูปทรงเพชรค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความสวยงามของเพชร เพชรที่สมมาตรมีสัดส่วนที่สวยงาม และผ่านการขัดเงาที่ดี จะส่งผลต่อการสะท้อนแสงไฟให้ประกายแวววาวที่ดีนั่นเองค่ะ เกณฑ์ที่สี่ Carat คือหน่วยวัดน้ำหนักและขนาดของเพชร เกณฑ์ข้อนี้จะเป็นตัวกำหนดมูลค่าของเพชรที่สำคัญที่สุด หากเพชรเม็ดนั้นๆมีคุณสมบัติดีที่สุดใน สาม เกณฑ์เบื้องต้น คือ Color ดี น้ำร้อย Flawless Clarity Excellent Cut มูลค่าเฉลี่ยต่อหนึ่งกะรัตของเพชรเม็ดใหญ่จะสูงกว่าเพชรเม็ดเล็กอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งกะรัตมากเท่าไหร่ยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้น เนื่องจากเพชรเม็ดใหญ่ที่มีคุณภาพสูงสุดทั้ง สาม เกณฑ์หาได้ยากกว่าเพชรเม็ดเล็กนั่นเองค่ะ เราจะทราบค่าเหล่านี้ได้จากใบเซอร์ของสถาบันที่น่าเชื่อถือ ไม่สามารถทราบค่าได้โดยการมองด้วยตาเปล่านะคะ ดังนั้นการเลือกซื้อเพชรที่มีใบเซอร์จึงสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเพชรคุณภาพสูงค่ะ รู้จักหลัก โฟร์ ซี กันมากขึ้นแล้วนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม ใจ คอมเมนต์ และแชร์คลิปนี้ให้ด้วยค่ะ